เอาละครับก็ต้องขอกราบสวัสดีแฟนๆจากเรื่องโบรูโตะและนารูโตะทุกทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับช่อง เก้าสอง 98 Channel part ของเราในวันนี้นะครับเราจะมาทำโบรูโตะอาจจะได้สู้กับอินชิกิก็ได้นะครับผมเพราะว่าสืบเนื่องมาจากมังงะตอนล่าสุดนะครับผมที่โบรูโตะเนี่ยกาเฮี้ยนกระหือรืออยากจะโดนกระทืบมากๆก็คืออยากจะออกไปสู้กับอินชิกิมากๆเลยนะครับโดยการขอให้นารูโตะเนี่ยพาไปด้วยนะครับแต่นารูโตะเองเนี่ยก็ห้ามเอาไว้ว่าไม่ให้ไปนะครับเพราะว่าอินจิกิเนี่ยมันเก่งมากนั่นเองนะครับผมแต่ส่วนตัวของซาสึเกะเนี่ยก็ได้หันกลับมาถามโบรูโตะนะครับว่าพร้อมที่จะตายเพื่อหมู่บ้านหรือเปล่าก็ตอนนี้เนี่ยขึ้นอยู่กับโบรูโตะแล้วว่าจะตอบยังไงนะครับเพราะว่าถ้าตอบพร้อมเนี่ยผมคิดว่าซาสึเกะน่าจะเอาไปอย่างแน่นอนแล้วผมคิดว่าจำเป็นจะต้องเอาโบรูโตะไปด้วยนะครับผมแต่ถ้าอยากจะรู้กันแล้วเนี่ยว่าทำไมซาสึเกะกับนารูโตะถึงจำเป็นต้องเอาโบรูโตะไปก็ไปดูในเนื้อหาคลิปของเราในวันนี้กันได้เลยแต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยก็ต้องขอโทษสองวันที่ผ่านมานะครับที่ไม่ได้ลงคลิปเลยนะครับอันนี้ก็เป็นความผิดพลาดของผมเองนะครับผมเป็นความผิดพลาดส่วนตัวของผมเองอันนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับงั้นเดี๋ยวเราก็ไปดูในเนื้อหาคลิปของเราในวันนี้กันเลยดีกว่านะครับผมก็อย่างที่ผมได้บอกไปนะครับว่าข้างต้นเนี่ยโบรูโตะเนี่ยอยากจะไปสู้กับอินชิกิมากแต่โดนนารูโตะห้ามไว้แต่ส่วนตัวของซาสึเกะเนี่ยก็อยากจะให้ไปแต่ก็ต้องถามถึงความพร้อมว่าพร้อมที่จะตายหรือเปล่านะครับผมแต่ผมคิดว่าสองคนนี้เนี่ยจำเป็นที่จะต้องใช้โบรูโตะนะครับผมซึ่งเดี๋ยวผมจะขอแยกเป็นห้าอย่างนั่นเองหรือว่าห้าสิ่งที่จำเป็นต้องใช้โบรูโตะนะครับผมนั่นก็คือข้อแรกเลยนะครับผมครั้งสุดท้ายเลยเนี่ยที่พวกเขาได้สู้กับอินชิกิหรือว่าจิเกนก็ได้นะครับเพราะว่ามันเคยอยู่ในร่างเดียวกันนะครับผมนารูโตะแล้วก็ซาสึเกะเนี่ยก็ได้พ่ายแพ้ให้กับอินชิกิที่ตอนนั้นเนี่ยอยู่ในร่างของจิเกนไปนะครับผมแล้วสิ่งที่สำคัญเลยคือตอนนั้นเนี่ยอินชิกิก็ยังไม่ได้เกิดมาแบบสมบูรณ์แบบด้วยคือควบคุมจิเกนอยู่ภายในสมองเท่านั้นเองแต่ก็สามารถสู้กับนารูโตะแล้วก็ซาสึเกะแล้วก็เอาชนะมาได้นะครับผมก็ถือว่าเป็นการต่อสู้ที่มันพอสมควรเลยนะครับสำหรับการต่อสู้ในครั้งนั้นงั้นเดี๋ยวเรามาดูข้อเสียและข้อดีกันบ้างดีกว่าการต่อสู้ในครั้งนั้นเนี่ยข้อเสียของนารูโตะแล้วก็ซาสึเกะนั่นก็คือไม่มีการเตรียมการเลยนะครับหรือว่าไม่ได้มีการเตรียมพร้อมที่จะสู้กับคนแข็งแกร่งระดับนี้เลยนะครับผมแล้วก็ข้อดีก็คือไม่ได้สู้กับอินชิกิโดยตรงนั่นเองนะครับผมแต่สู้กับอินชิกิในร่างของจิเกนนั่นเองก็คือพลังเนี่ยมันจะน้อยกว่าอินชิกิโดยตรงนะครับก็คือการต่อสู้ครั้งนั้นเนี่ยก็จะมีประมาณนี้นะครับแล้วการต่อสู้ที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้เนี่ยนารูโตะจะได้เปรียบตรงที่ว่าเขาเนี่ยสามารถรู้แล้วนะครับว่าอินชิกิเนี่ยมีการโจมตียังไงแล้วก็มีรูปแบบในการต่อสู้แบบไหนนะครับผมรวมไปถึงว่า อินชิกิเนี่ยบุกมาหาโคโนฮะเองด้วยนะครับซึ่งนี่ก็จะเป็นข้อเสียเปรียบของอินชิกินะครับที่อาจจะโดนนินจาของโคโนฮะเนี่ยลุมเอาได้นะครับผมนินจาของโคโนฮะที่พอที่จะวัดว่ากับอินชิกิหรือว่าพอที่จะสู้ไหวเนี่ยก็จะมีกลุ่มเพื่อนของนารูโตะนะครับหรือว่าจะรวมคาคาชิไปด้วยก็ได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นการยกตัวอย่างเฉยๆแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันมีเยอะกว่านี้นะครับแต่เราไม่สามารถที่จะเอามาพูดทั้งคลิปได้นะครับผมก็เลยยกตัวอย่างมาแค่กลุ่มเพื่อนนารูโตะแล้วก็คาคาชิเท่านั้นนะครับซึ่งนี่ก็จะเป็นข้อได้เปรียบของนารูโตะไปนะครับที่เขาเนี่ยรู้ทั้งเทคนิคแล้วก็มีทั้งกำลังคนนะครับแต่อินชิกิเนี่ยก็จะเสียเปรียบไปอาจจะโดนลุมนะครับผมแต่ข้อได้เปรียบของอินชิกิเลยเนี่ยคือตอนนี้เนี่ยเขากลับมาเป็นร่างสมบูรณ์แบบของเขาแล้วนะครับผมแล้วก็พลังเนี่ยน่าจะกลับมาเกือบที่จะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วด้วยแล้วก็ข้อเสียของทางด้านนารูโตะนะครับคือตอนนี้เนี่ยนารูโตะกับซาสึเกะก็เพิ่งฟื้นตัวขึ้นมาได้ไม่นานนะครับผมคิดว่ามันน่าจะเหลือผลข้างเคียงจากการต่อสู้ครั้งที่แล้วอยู่อาจจะเจ็บอยู่นิดหน่อยหรือว่าอาจจะต่อสู้ยังไม่ถนัดเท่าไหร่แล้วก็อินชิกิในตอนนี้อย่างที่ผมบอกไปเมื่อตะกี้นะครับว่ามีพลังเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับซึ่งนารูโตะเนี่ยอาจจะแพ้หรือว่าซาสึเกะเนี่ยอาจจะแพ้ก็ได้จำเป็นที่จะต้องพึ่งโบรูโตะมากเลยนะครับผมเราก็จะได้เห็นแล้วนะครับว่าถ้าโบรูโตะอยู่ในร่างที่โมโมชิกิควบคุมเนี่ยมีพลังมากแค่ไหนนะครับมันก็จะกลายเป็นศึกของโอซึซึกิปะทะโอซึซึกินั่นเองนะครับผมแล้วก็อินชิกิเองเนี่ยมันต้องมาแบบหมด max อยู่แล้วนะครับเพราะว่ามันเนี่ยเหลือเวลาอีกไม่นานเท่านั้นมันจำเป็นที่จะต้องได้ตัวคาวากิมาเพื่อฝังอักขระคามะนั่นเองนะครับมันต้องใส่แบบเต็ม max เต็มสูบแน่นอนนะครับเพื่อที่จะได้ตัวคาวากิมานั่นเองนะครับผมก็จบไปแล้วนะครับสำหรับหัวข้อที่หนึ่งงั้นเดี๋ยวเราก็ไปต่อที่หัวข้อที่สองกันเลยดีกว่าที่โบรูโตะเนี่ยอาจจะมีสิทธิ์ได้สู้กับอินชิกินะครับผมนั่นก็คือจริงๆแล้วโมโมชิกิเนี่ยไม่ชอบอินชิกินั่นเองนะครับผมก็เดี๋ยวเราเนี่ยลองมาไล่ไทม์ไลน์กันเลยดีกว่าโบรูโตะเนี่ยเขาไม่ได้เคยเจอกับอินชิกิหรือว่าจิเกนเลยนะครับเพราะว่าในตอนที่จิเกนมาเอาตัวคาวากิกับนารูโตะเนี่ยโบรูโตะก็อยู่ที่อื่นแล้วก็กำลังเดินทางมานะครับเพราะว่าเขาเนี่ยสัมผัสได้นั่นเองแต่พอเดินทางมาแล้วเนี่ยก็เจอแต่แค่คาวากิคนเดียวที่อยู่บ้านนะครับจิเกนเนี่ยได้เอานารูโตะไปสู้กันที่มิติอื่นแล้วนะครับผมซึ่งมันก็ทำให้ตอนนั้นเนี่ยคาดกันนั่นเองนะครับผมแล้วก็ไปตอนที่โบรูโตะเนี่ยบุกไปช่วยนารูโตะนั่นเองนะครับในตอนนั้นเนี่ยจิเกนก็กลับไปที่ฐานทัพเขาแล้วนะครับแล้วก็ได้ให้โบโลเนี่ยมาเฝ้าแทนนั่นเองตอนนั้นก็ไม่ได้เจอกันนะครับซึ่งผมคิดว่าน่าจะเป็นเจตนาของอาจารย์อูเคียวนะครับผมที่เขาเนี่ยอาจจะให้มาเจอกันในโคโนฮะนั่นเองนะครับผมแล้วที่ผมบอกว่าโมโมชิกิไม่ชอบอินชิกิเนี่ยมันก็มีเรื่องมาจากในมังงะโบรูโตะตอนที่สามสิบนั่นเองนะครับหลังจากที่ โบรูโตะซ้อมกับคาวากิเสร็จแล้วนะครับผมก็นารูโตะเนี่ยก็อยากจะให้ทำสัญลักษณ์ของนินจาที่พอเวลาซ้อมหรือว่าต่อสู้กันเสร็จแล้วเนี่ยก็ให้เอานิ้วสองนิ้วเนี่ยมากุมกันนะครับมันเป็นสัญลักษณ์แห่งสันติภาพ หรือว่ามิตรภาพนั่นเองนะครับซึ่งก็กำลังจะทำนะครับอยู่ๆเนี่ยภาพของโมโมจิกิก็ได้โผล่มานะครับแล้วมองที่มือของคาวากิเหมือนกับแบบขยะแขยงน่ะแล้วอยู่ๆเนี่ยอัคระคามะของโบรูโตะเนี่ยก็เกิดมีอาการขึ้นมานะครับผมแล้วก็โบรูโตะเองเนี่ยจู่ๆมือของเขาเนี่ยก็เหมือนกับโดนไฟลวกนะครับมันพองขึ้นมาเองเฉยเลยนะครับผมแล้วภาพเนี่ยก็ได้ฉายภาพของโมโมจิกิที่กำลังนั่งมองแล้วเหมือนกับแบบว่าสะใจอะไรสักอย่างนะครับผมซึ่งนี่ก็น่าจะเป็นข้อพิสูจน์ได้แล้วว่าโมโมจิกิเนี่ยไม่อยากที่จะเข้าใกล้กับอินชิกิเลยนะครับเพราะว่าในตัวของคาวากิในตอนนั้นเนี่ยมันมีอัคระคามะของอินชิกิอยู่นั่นเองนะครับผมนี่ก็เป็นการสืบเนื่องที่ผมคิดว่าโมโมชิกิเนี่ยน่าจะเกลียดอินชิกิมากเพราะว่าเพื่อนๆลองคิดตามผมนะครับขนาดแค่โบรูโตะจะทำสัญลักษณ์เพื่อแสดงความเป็นมิตรหรือว่าสันติภาพกับคาวากิแต่คาวากิในตอนนั้นเนี่ยมีอัคระคามะของอินชิกิอยู่เนี่ยโบรูโตะยังเจ็บมือขนาดนั้นแสดงว่าโมโมชิกิเนี่ยเกลียดอินชิกิมากเลยนะครับขนาดแค่อัคระจะไปโดนกันเนี่ยยังไม่ให้โดนเลยนะครับแล้วถ้าเห็นตัวของอินชิกิเนี่ยปรากฏตัวขึ้นมาจริงๆที่โคโนฮะนะครับเผลอๆเนี่ยโมโมชิกิจะเข้าช่วยโบรูโตะด้วยนะแต่มันก็จำเป็นที่จะต้องยึดร่างของโบรูโตะก่อนนะครับเหมือนในตอนที่สู้กับโบโลนั่นเองนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราต้องรอดูกันนะครับงั้นเดี๋ยวเราก็ไปต่อที่หัวข้อที่สามเลยดีกว่าที่โบรูโตะเนี่ยอาจจะได้สู้กับอินชิกินะครับนั่นก็คือถ้าโมโมชิกิยึดร่างของโบรูโตะเรียบร้อยนะครับผมอย่างที่ผมได้พูดไปเมื่อข้างต้นตะกี้นี้นะครับเพื่อการต่อสู้กับอินชิกิแล้วเนี่ยผลลัพธ์สุดท้ายเนี่ยมันจะออกมาอย่างน่าสนใจมากเลยนะครับเพราะว่าเราเนี่ยก็ยังไม่เคยเห็นเลยนะที่ตระกูลโอซึซึกิของตระกูลหลักเนี่ยจะมาสู้กันเองนะครับเพราะว่าในอนิเมะของโบรูโตะเนี่ยเต็มที่เราก็เห็นแค่อุราชิกิสู้กับโทเนริแต่โทเนริเนี่ยมันเป็นลูกหลานของฮามุระไงซึ่งมันก็ไม่ใช่โอซึซึกิตระกูลหลักที่มาจากดาวอื่นนั่นเองนะครับแล้วถ้าโมโมชิกิเนี่ยมันยึดร่างของโบรูโตะอย่างที่ผมได้บอกไปเมื่อตะกี้นี้นะครับเพื่อที่จะมาสู้กับอินชิกิไม่ว่านารูโตะหรือว่าซาสึเกะเนี่ยจะไม่ชอบหรือว่าจะไม่เห็นด้วยนะครับผมแต่ยังไงสองคนนั้นเนี่ยจำเป็นที่จะต้องพึ่งโมโมชิกิที่อยู่ในร่างของโบรูโตะในตอนนี้เพื่อที่จะเอาชนะอินชิกินั่นเองนะครับหากซาสึเกะหรือว่านารูโตะเนี่ยแพ้ไปนะครับนินจาคนอื่นในโคโนฮะเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะสู้กับสิ่งมีชีวิตสิ่งนี้ได้แล้วนะครับเพราะว่ามันเนี่ยแข็งแกร่งจริงๆนะครับสำหรับตัวอินชิกินะครับผมแล้วถ้านารูโตะแล้วก็ซาสึเกะแพ้เนี่ยคนที่จะสู้คนต่อไปได้นั่นก็คือโบรูโตะนั่นเองนะครับแต่ก็ต้องยอมโดนโมโมชิกิเนี่ยยึดร่างซะก่อนนะครับเพราะว่าเราเองเนี่ยก็ได้เห็นแล้วใช่ไหมครับในตอนที่โมโมชิกิยึดร่างของโบรูโตะเนี่ยโบรูโตะมีพลังและการทำลายล้างมากแค่ไหนนะครับและถึงแม้ว่าโมโมชิกิที่อยู่ในร่างของโบรูโตะเนี่ยจะไม่สามารถสู้หรือว่าเอาชนะอินชิกิได้นะครับแต่ผมมั่นใจอย่างแน่นอนว่า ยังไงเนี่ยเขาก็ต้องสามารถดึงดูดความสนใจของอินชิกิเนี่ยไปหาเขาให้มากที่สุดนะครับเพราะว่ายังไงเนี่ยโมโมชิกิเขาเนี่ยจะต้องดิ้นรนอย่างมากนะครับเพราะว่าถ้าร่างภาชนะอย่างโบรูโตะตายไปเนี่ยเราเองก็ไม่รู้นะครับว่าโมโมชิกิเนี่ยมันได้ฝังอัคระคามะไว้กับคนอื่นอีกหรือเปล่าเพราะว่าถ้ามันฝังไว้กับโบรูโตะคนเดียวแล้วถ้าโบรูโตะตายไปเนี่ยมันก็จะตายไปด้วยนะครับซึ่งมันน่าจะไม่ยอมอยู่แล้วมันน่าจะสู้แบบเต็มที่แล้วก็ใส่แบบเต็มร้อยอยู่แล้วนะครับแล้วก็อาจจะดึงความสนใจของอินชิกิแล้วก็ให้นารูโตะกับซาสึเกะเนี่ยมาโจมตีที่หลังได้นะครับซึ่งนี่ก็น่าจะเป็นผลประโยชน์ของนารูโตะแล้วก็ซาสึเกะเหมือนกันที่เอาโบรูโตะไปสู้ด้วยนั่นเองนะครับงั้นเดี๋ยวเราก็ไปดูที่หัวข้อที่สี่กันเลยดีกว่านั่นก็คือความขัดแย้งของคู่นี้เนี่ยเป็นความขัดแย้งที่ยืดเยื้อนั่นเองนะครับคู่นี้ที่ผมหมายถึงนั่นก็คือโมโมชิกิแล้วก็อินชิกินั่นเองนะครับผมก็อย่างที่ทุกคนเนี่ยได้ดูไปในมังงะโบรูโตะตอนที่หนึ่งหรือว่าอนิเมะโบรูโตะตอนที่หนึ่งนะครับที่เราจะเห็นว่าโบรูโตะแล้วก็คาวากิเนี่ยได้ต่อสู้กันบนหน้าผาซึ่งเขาทั้งสองคนเนี่ยในตอนนั้นก็ยังมีอัคระคามะอยู่นะครับซึ่งเราก็รู้แล้วว่าคาวากิมีของใครแล้วโบรูโตะมีของใครซึ่งนั่นก็หมายความว่าสองคนนี้เนี่ยยังคงเป็นภาชนะของโอซูซูกิอยู่นั่นเองนะครับผมแล้วก็ถ้าจะไล่ไทม์ไลน์หรือว่าไล่เวลาดูดีๆนะครับของโบรูโตะตอนนี้เนี่ยได้มีการดำเนินการมาสักพักหนึ่งแล้วแต่ของคาวากิเนี่ยดูเหมือนว่าเขาเนี่ยจะหยุดนิ่งแล้วนะครับเพราะว่าอัคระคามะเนี่ยได้หายไปแล้วนั่นเองแต่ถ้าอินชิกิเนี่ยได้ฝังขึ้นมาใหม่แสดงว่าระยะเวลาในการฟื้นคืนชีพหรือว่าการเกิดใหม่ของอินชิกิเนี่ยก็จะช้ากว่าโมโมชิกินั่นเองนะครับแล้วก็โมโมชิกิเองเนี่ยอาจจะได้เป็นฝ่ายที่ต้องสู้กับภาชนะของอินชิกิแทนเหมือนกับในตอนนี้ที่อินชิกิเนี่ยได้เป็นฝ่ายสู้กับภาชนะของโมโมชิกินั่นก็คือโบรูโตะนั่นเองนะครับงั้นเดี๋ยวเราก็ไปดูสิ่งสุดท้ายกันเลยดีกว่านะครับที่โบรูโตะเนี่ยอาจจะได้สู้กับโอซูซูกิอินชิกินะครับซึ่งสิ่งสุดท้ายเนี่ยมันก็ไม่ได้มีคำอธิบายอะไรมากนะครับนั่นก็คือโบรูโตะเนี่ยมันอาจจะออกมาสู้กับอินชิกิด้วยตัวของมันเองโดยที่ไม่ฟังคำเตือนของนารูโตะหรือว่าไม่ได้ตอบคำถามของซาสึเกะด้วยนะครับว่าตัวเองเนี่ยพร้อมตายเพื่อหมู่บ้านหรือเปล่านะครับผมก็คือทำตามใจตัวเองนั่นเองนะครับคิดอยากออกมาสู้ก็ออกมาเลยนะครับแต่ก็ต้องรอจังหวะนิดนึงคือต้องปล่อยให้นารูโตะแล้วก็ซาสึเกะเนี่ยออกกันไปก่อนนะครับผมตัวของโบรูโตะเนี่ยถึงจะออกตามไปได้ไม่งั้นเนี่ยก็โดนขัดขวางอยู่ดีนะครับเพราะว่านารูโตะเองเนี่ยก็ยืนยันแล้วนะครับว่าจะไม่ให้โบรูโตะเนี่ยออกไปแต่ส่วนซาสึเกะก็ต้องการคำตอบที่ยืนยันได้นะครับว่าโบรูโตะเนี่ยจะยอมตายเพื่อหมู่บ้านถึงจะพาออกไปด้วยนั่นเองนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยโดนขัดขวางอย่างแน่นอนแต่ตัวโบรูโตะอย่างที่เราได้ดูกันมาตลอดนะครับว่ามันเนี่ยเป็นคนเอาแต่ใจมากๆเลยนะครับมันน่าจะหาวิธีเนี่ยออกไปด้วยตัวของมันเองก็ได้นะครับซึ่งมันก็มาอยู่ใน ข้อที่ ห้า ข้อนี้นั่นเองนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปในวันนี้ถ้าใครชอบ อย่าลืมกดไลค์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมแล้วถ้าใครอยากให้ผมทำคลิปอะไรเนี่ย สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปวิดีโอนี้ได้นะครับ หรือว่าสามารถขอไปใน inbox แฟนเพจของเราได้นะครับ นั่นก็คือ เก้าสองเก้าแปด in โบรูโตะ นารูโตะนั่นเองนะครับ ลองไป search หาดูแล้วก็ขอกันมาได้นะครับใน inbox กันเลยนะครับผมสำหรับวันนี้เนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ มีอะไรผิดพลาดก็ต้องขออภัยด้วยสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับ